สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม M Power ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมารีวิวตัว โต๊ะCamping อลูมิเนียมนะครับ ราคา ไม่เกิน เก้าร้อย บาทนะครับ แปดร้อย กว่าบาทครับ ตัวนี้ได้มาจาก Lazada นะครับ อันนี้ผมแกะลองดูแล้วนะครับ เพิ่งจะมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ขนาด ความยาวนะครับ เก้าสิบ เซนนะครับสิ่งที่ได้มามีอะไรบ้างมาดูนะครับ อันแรกครับ ขาโต๊ะครับ อันที่สอง ก็จะเป็น ตัว คาน ครับแบบนี้ ที่สามก็จะเป็น ท็อปด้านบนนะครับท็อป แบบนี้นะครับนี่นะครับท็อป ทีนี้ สิ่งที่ให้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตา แบบนี้ บางๆนะครับ ก็จะเป็นหูแบบนี้ หูรูดนะครับ เดี๋ยวกางให้ดูนะครับ กางก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ กางแล้วก็ดึง นี่ออกมาแบบนี้นะครับวางลง แบบนี้นี่ครับ ส่วนคานนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีสี่ตัวครับตัวยาวสองตัวแล้วก็ตัวสั้นนะครับ ก็มาต่อกันแบบนี้นะครับนี่นะครับ ทีนี้เขาจะมีรู รูที่หนึ่งรูที่สองนะครับแล้วก็รูที่สามนะครับ ทีนี้รูที่ รูเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีรูให้ ตรงกลางก็จะมีรูแบบนี้นะครับ ตอนที่เราประกอบนะครับ แล้วก็เอารู วางเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่แบบนี้นะ เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆเลยนะ อันนี้ก็เข้าเหมือนกันนะครับวางปึ๊บแบบนี้ ถ้ามันไม่ถึงก็ ห่างมันออกอีกนะครับ อ่าครับ ปึ๊บ ทางออกอีกนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ทำเหมือนกัน ถ้าเราได้ชุดแรกแล้วนะครับ ฝั่งแรกแล้ว ฝั่งนี้ก็จะ ประกอบง่ายนะครับ ปึ๊บ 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 มาครับ เสร็จแล้วเราก็วางท็อปตัวบนนะครับ ท็อปตัวบนนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะ ตัวล็อกแบบนี้นะ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็มีตรงกลาง แล้วก็มีขอบ ตอนที่เราล็อกนะครับ ก็เอาตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นเขี้ยวล็อกแบบนี้นะครับ วางล็อก อ่า ตรงขอบเลยนะครับ ชิดขอบเลย กดลงไปครับ ก็กดลงไปนะครับ แล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางนะครับ ตรงกลางหนึ่งตัว กดล็อก ล็อกครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ ล็อก ก็ ล็อกนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ เบานะครับ น้ำหนักเบามากเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ ขนาดนะครับ ความยาวนะครับ จากฝั่งนี้มาถึงฝั่งนี้นะครับ เก้าสิบ ประมาณ เก้าสิบห้า เซนครับ จากนี่มาถึงนี่ประมาณ ห้าสิบ เซน ครับ ความสูงจากพื้นนะครับ ก็ จาก พื้นนะครับ มาถึงท็อปไม้ไอ้ท็อปโต๊ะนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ เซนเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ เขาบอกว่ารองรับน้ำหนักได้ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ผมหนักที่ประมาณ หกสิบ อ่ะ ขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะ นี่เป็นไงครับ เนี่ย นั่งได้นะครับ อ่า โอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยครับ ชึบ อ่า ประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับ ก็มีพื้นที่นะครับ ทำวาง อุปกรณ์ จัดพื้นที่ได้ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนเก็บครับ ตอนเก็บก็ไม่ยากครับ ก็ดึงตัวล็อกข้างล่างออก ก็พับ พับทีละสองแผ่นนะครับ ก็จะเป็นพับแบบนี้นะครับ ก็ดึงปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อืม ก็ดึงดึงนะครับแล้วก็พับ แบบนี้แบบนี้ แรกๆก็อาจจะ ยังไม่ค่อยชินไม่ค่อยถนัดนะครับแต่พอเรา รู้วิธีการ เก็บการพับแล้วก็จะง่ายนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้ว ปึ๊บ ก็ดึง ออกได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้ แบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ตกได้เลยครับปึ๊บอ่าเสร็จเก็บเข้าถุงครับ เก็บเข้าถุง นี่ครับ ไงครับชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับตัวนี้ประกอบง่ายนะ นะครับ รูดที่ปิด เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โต๊ะ Camping อลูมิเนียมนะครับน้ำหนักเบานะครับ เหมาะสำหรับ การ Camping นะครับหรือว่าทำกิจกรรมนอกบ้านก็ได้นะครับตัวนี้ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมสั่งที่ Lazada นะครับตอนนั้นผมสั่งมาประมาณแปดร้อยกว่าบาทครับไม่เกินเก้าร้อยบาทนะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ